ถ้าคนมีปัญหา ถ้าคิดถ้ามีปัญญาที่ดีแล้ว ถ้าเราฝึกปัญญาดีแล้วนะปัญหาตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวเสริมสร้างปัญญาให้ดีที่สุด ปัญหาตัวนั้น แต่ถ้าคนปัญญาไม่ดีก็เสียอย่างไร เมื่อรับปัญหามาแล้วนะไม่มีทางออกก็ฆ่าตัวตาย แล้วก็ร้องห่มร้องไห้เป็นทุกข์ทรมานเปล่าประโยชน์ แต่ถ้าคนมีปัญญาดีถ้ามีปัญหาได้เกิดขึ้นเอาปัญหาทั้งหมดเป็นหลักประกอบปัญญา จะพูดง่ายๆว่าปัญหาเป็นตัวเสริมสร้างปัญญาก็ไม่ผิด ปัญหานั้น ไม่ว่าเราอย่าหนีปัญหาอย่าหลบปัญหา มีอะไรเกิดขึ้นเอาเกิดเกิดเราพิจารณาตามเหตุตามปัจจัยของมันนั่นนั่นไปเรื่อยๆบางสิ่งยอมรับตามเป็นจริงของมันด้วย ที่มันแก้มันก็ต้องยอมรับ นี่ก็ว่า เราเกิดมาในโลกกันเนี่ย ต้องการหาความสุขใส่ตัวเนี่ย ความสุขอื่นใดมันจะมีตลอดไปในโลกนี้ไม่มี ไม่มี ถึงจะมีเงินมีทองกองสมบัติมากมายก่ายกองก็ตามความสุขนั้นเป็นความสุขที่จอมปลอม เป็นความสุขที่อิงอามิ หาความสุขแน่นอนไม่ เป็นความสุขเจอความทุกข์มากเกินไป ความสุขที่ว่ามาเป็นความสุขทางธรรมะเป็นความสุขที่โดดเด่น เป็นความสุขที่ว่าคนไหนมีสิ่งใด สละสิ่งนั้นออกไปเสียสิ่งนั้นจะมีความสุขได้เพราะอะไรเพราะมันหนักใจ เราก็พยายามเป็นตัวอย่าสร้างปัญหาขึ้นมาให้ตัวเอง แต่มันเกิดขึ้นจากสิ่งภายนอกแล้วก็พิจารณากันไป ตอนนี้เราเป็นนักปฏิบัติเป็นนักแก้ปัญหา ไม่ใช่นักหลบปัญหา แต่ถ้าการทำสมาธิเป็นนักหลบปัญหา การฝึกปัญญาเป็นนักแก้ปัญหา